เที่ยงกว่าพี่น้องเอ้ย ขึ้นจากไฮ่นาบ่าวบอย สบายดีทุกคน เฮาขึ้นนะเที่ยงหนึ่ง เที่ยงพอดีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เที่ยงกว่าแหละ ขึ้นมาผัวอยากกินแกงหน่อไม้ เจ๊ต่วนก็สิสับเอามื้อแลง บ่เบิดดอก
สำบายดีพี่น้อง ไปสับแกงหน่อไม้จากกอ
ให้ลูกสาวอันดังไฟพู้นนะไป
สับหน่อไม้จากกอ
เอาตัวนี้ก่อน ให้ลูกสาวดังไฟฮะ มาเขาเบื่อ สิแกงหน่อไม้ให้พอดีแท็กกินก่อนพี่น้องเอ้ย เจ้าอยู่เจ้าอยากเจ้าก็บ่ต้มแกงถ่าเนาะเฮ้ย โอ้ เฒ่าละล่ะ
ข้อยก็คิดอยาก
โอ้ เห็นหน้าแลหาตั้งแต่แนว เฮ็ดกินเองก็บ่เป็น ผัดเมียบ่อยู่เฮ็ดแนวใด บ่สิบ่ตายยิงแขวซะบ่ โห บังอาจ
เมียใหม่ก็
คิดจังได๋ล่ะสิเอาเมียใหม่มาเฮือน เมียใหม่มาเฮือนกู มึงตายแล้วกูจับหักคอไปนำกันสามชีวิตนั่นแหละ ทั้งเมียน้อยทั้งผัว หน่อไม้หลายพี่น้อง ยามฝนมาแล้วบ่อึด ทั้งหน่อไม้ไล่ ทั้งหน่อไม้บงหวาน ทั้งหน่อไม้เลี้ยงน้อง ทั้งหน่อไม้กิ่งซุ่ม แต่ว่าหน่อไม้กิ่งซุ่มน่ะ ปะให้มันใหญ่เนาะเฮ้ย ไว้ให้มันเป็นอันน่ะซะ
แม่หน่อไม้บักหลายลาว
ไม้ลาวนะ คือบ่เอามา
ใหญ่เบิดเลยลาว
กินบ่ไหว
อยากกินแต่หน่อไม้ หน่อไม้ไล่
หัว
หน่อไม้อันนี้ครับ
สวัสดีพี่น้อง เบิ่งหน้าเขียวแห่งเขียว ไปถืกแดดแห่งเขียวพี่น้องเอ้ย <laughs> สมเพช สมเพชเจ้าของ ที่ไปใส่ครีมกันบูดคืออีจอยแล้วแหละ เห็นมันอยู่เมื่อคืนนี่ กายมาแต่เถียงเจ๊ต่วนพี่น้องเอ้ย ว่าสิแวะมันอยู่
มันขี้คุย
<laughs> มันก็บ่ได้คุย เห็นมันถามมันก็ตอบ
นั่นบ่ขี้คุย มันบ่มาหาหมู่
เออ ขี้คุยบ่มาหาหมู่ เออ ตาอ่านแม่นอยู่ แต่ว่าถามน่ะตอบ ไผถามก็ตาม มื้อน่ะก็เห็นพี่น้องเอ้ย ย่างขึ้นมาที่ภาษานี่ นี่ นี่ มาแต่หาหน่อไม้กับอันนี่แหละ เดี๋ยวเฮาสิซูมให้เบิ่ง นี่ขึ้นมานี่เฮาก็เอิ้นถามมัน มันพายกระต่า มันมาแต่หาหน่อไม้กับอันผัวกับเมียนี่เด้ เนี่ยมันอยู่ในหั่นน่ะพี่น้อง นี่ นี่อยู่ในเฮือนหลังนี่ นี่ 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 กายมาเมื่อคืนมืดๆ นี่ก็เห็น นี่ทางเข้าบ้านนาโมงพี่น้อง บ่เห็นมันไปรับจ้างทางใดเลย หรือจังใดบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย หรือว่าไปทางใหม่ หรือจังใด ทางเข้าบ้านนาโมงเฮือนหลังนั้น คือบ่เอาเข้ามันคุ้งนะ มื้อเช้านี่ก็ตำบักหุ่งทอดน่องไก่ ผักกะแยงน้อยนะ มีแต่อยู่หน้าอีว่าพู้นเขาไถ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ อ้า มันขึ้นสูงอีหลี
เอาโลด
เฮ้ย แต่มันขึ้นสูงบ่เอา คันมันสูงบ่เอาเด้อ ว่ามันกอใหญ่ อ๋อ บ่งหน่อมันกำลังขึ้นพ่อมึงผู้
เขาปลูกเองเด้อนี่ ไปเอามาแต่ดงพุ้น ต้นมันน่ะ
ห้าหกอันก็พอแกงแล้ว บ่ได้แกงหลายดอก กวดเขาโลดไก่ละเห็ดนะ ไก่ขวงอะ มีแต่หมด ตัวมันขึ้นสูงบ่ต้องเอาเด้อพ่อมึงเด้อ ซุมน่ะบ่เอาแล้ว ขึ้นสูงบ่เลย เด้อ มันขึ้นสูงนะพี่น้องเอ้ย เป็น 10 มีแต่ห้าวแขน ห้าวแขน
เขาเอิ้น
จกเอาจกเอาเทิง
แซ่บ แม่นหน่อไม้อันนี้แล้ว ต้มบ่พอฮะ 10 นาที เอา
ลายพี่น้องเอ้ย มันขึ้นเหี่ยวเบิดละ ตัวมันกำลังพ่นใหม่ก็ลาย มันแข็งหน่อไม้ลาย แต่ว่าปอกและอ่อน มีเด้นะ ปอกมัน เพื่อได้กินก็ยันบ่ายพุ้นแหละพี่น้อง เฮาสิต้มบ่เฮิงเด้อ เพราะว่ามันมีแต่หน่อไม้บ่ขมมาเด้ โอ้ย ลักตัวนี้เนาะ ล้มแล้วนี่ ตัวนี้แห่งเต็กพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง
นี่ อันตรายกว่าหมู่
ของแท้ พอได้แท็กอันขยายต้นกล้วยหอม
กล้วยยังเจ้า
กล้วยหอม
กล้วยอันน่ะ
ขุดใหม่ ขุดใหม่ซะก่อน ผักคะน่ะ
เฮ็ดอันนี้ก่อนนะ
บ่ ไปขุดหัวพุ้นก่อน จักสับหน่อไม้นะ เคลียร์เขา หื้อขึ้นแยงนะ ในตีนเจ้าน่ะ สักเขาหึนหึนให้ไก่นะ
ก้างเนาะ เจ้าก็สั่งเนาะ เก็บไว้อันนั้นก็มันเลย
ตอกลง มันแสง มันขวง ปลูกยังไว้ก็บ่ยัง เห็นบ่พี่น้องหน่อไม้นะ โธ่อีแม่เอ้ย โพดโพ เกินบรรยายพี่น้องเอ้ย ก้อนน้อยๆ ว่ะ หน่อไม้หน่อลูกเพิ่นน่ะเป็น 50-60 เฮากินน่ะก็เป็นเท่าใดเถื่อแหละ เจ๊ต่วนก็เอา น้องแคทก็เอา เฮากินก็เป็นเท่าใดเถื่อ ผู้ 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 พี่น้องเอ้ย เรียนหลายสายอยู่ ผู้ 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 เจ๊ต่วนก็ว่าสิเอาอยู่ได้มื้อแลงนี่นะ เบิ่งฮอยเฮาสับนี่พี่น้อง โตมันขึ้นสูงนะก็ปาให้มันใหญ่
อ้าว หึ ปลาอ่อนมาเลย
อุ้ย หมดแดงพาย
แทงออก นี่หมดแดง
แม่นบ่เฮ้ย
มันตีนมัน มันชุ่มๆ โอ้ย สะขาด เอาแล้วเนาะ ตัวนี้เลย
เอาโลด นี่แหนงมานี่ เอาโลดนี่ ไปเอาตอน
นี่ด้วยจ้ะ
เอาไปให้อีต่วนนำ อีต่วนมันก็เอามาแลง
นี่หนึ่งอันหนึ่ง
ป้าไปให้มันโลดนะ แกงบ่เบิดดอกเฮ้ยนี่
นะ อันหนึ่ง
ไปเอาผู้ เอาอีกสองอันแล้วก็ยา แหนงมัน
ป้าว่ามันปีละสองอัน
โอ้ย มันสิว่า อุ้ย เฮ้ย ต้นใหญ่แฮงอะลิ อยู่กลางนะ
สรุปว่าเก็บผักกะแยง มีอยู่บ่จ๊ะ
เอานี่เอารถนี่ ตวนมันสิมาเอามื้อแลง มันเอาเมือกินนำ เอาแล้วเฮ้ย ไปเอาหน่อไม้เลี้ยงน้องผู้ปะ จักอันหนึ่ง ได้หลายแล้วนี่นะ เอาแล้ว
โอ้ย จะมาเบิ่งหลายอีหลี
หลายหั้นแล้ว โอ้ พี่น้อง หน่อไม้เลี้ยงน้องก็ได้ เอาอันเดียว
เอาตัวนี้
โอเคค่ะ แกงปานใดเด้ ไป แน่ งัวกัดปลายมันค่ะ
แบ่งลูกไปให้ป้าดำ
ไป ให้พี่น้องเราไปเบิ่งตอนเฮา
มาจับเอา
ต้มเฮาแกง
นี่เอาตัวนี้
บ่าวมีเพิ่นแบ่งอันนี้มาให้พี่น้อง กระถินขึ้นไปเอาลาบหมูน้ำตก บ่ได้ขึ้นไปกินนำเขาพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามาแกงหน่อไม้ให้พอดีแท็ก ก็สิกินนำกันนั่นแหละ บ่าวบอยเพิ่นแบ่งลาบหมูมาให้ นี่กำลังตวนๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้ของกินเหลือแต่มื้อเช้า ตำบักหุ่ง รอแซ่บแล้วกันพี่น้อง แกงหน่อไม้ แล้วได้ท่านผู้ชมเอ้ย อาหารเที่ยงได้ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งจักโมงตอนนี้ บ่ายโมง 24 นาที แกงแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ อาหารเที่ยง พอดีแท็กอยากดอก ขนาดเฮาบ่แกงซ้ำดอก กินลาบหมูแล้วก็อิ่ม แยกทางไปไผไปมัน เอาตัก ตัก
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เอาตักแบ่งไปให้ป้าดำแล้วจะถ้วยหน่อย แกงหน่อไม้บ่ได้หลายพี่น้อง เจ๊ดำก็ลงรับจ้างบ่าวบอย อ้าย เหม็นยังเฮ้ย เผาเถียงน่ะ กินอยู่เทิงนี่คือฮ้อนแท้ เหมาะ ข้าวเจ้าหุงแต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง เหลือ เอาออกดูถั่วตัวนี้ละ เอามาน้องไก่นะ ไข่นะเอาไว้ให้แมว โอเค จังซี่ละ
โอ้ย หอมเด้
กินไหมเนี่ย
ลาบหมูก็เอามาแล้วเฮ้ย เอาใส่นี่
ลงลุ่มมาแล้ว
ไป
มาเด้อพี่น้องเด้อ เอามา มันสิเอาตัวนั้นบ่
เป็น สวัสดีค่ะลุง มันเบื่อไหม
มาเด้อพี่น้อง อาหารเที่ยง เอ้ย
แม่อ้าเขากินบ่เบิดเลย
เอาของมึงคือบ่ได้เอาข้าวเจ้า
เบิดแล้ว เอาไป เอาไป
เบิดเท่านี้ มาเด้อพี่น้อง ใส่บ่วง แสบมือเด้พี่น้องเอ้ย เอาฮ้อนมือ โอ้ย ฮ้อน ลาบหมูพี่น้อง ปะถ่ายแค่หน่อไม้
เนาะ พูดจ้าเนาะ
แม่เอาหน่อยน้อย
ผักแหวนพี่น้องเอ้ยผักแหวนเต็มผ้าโต๊ะ
อืม
มันจืดอยู่เฮ้ย
อืม
ต้มบ่พอ5 นาที
เขาเก็บมาลายเจ้าคือบ่เอา เจ้าเห็นไหมยัง
กับผักแหวนพี่น้องเขากันผัก น้ำไม้ผลน้ำไม้หวานๆ มื้อน่ะแกงใส่ผักกะแยง
กินด้วย
มื้อนี้แกงใส่ผักกะแยง
ขมเลย
เขาไม่ต้องขอ เขาก็ แซ่บจนหยำลิ้น
จนเขียว ก็มันยกแหวนหากมันกินได้อยู่ไหม
มาเด้อบ้านหลังเนาะ
เขาอิ่มแล้วล่ะ
มันจะกินยังเด้ นั่นน่ะแม่ไปหาตาทางมันมาหามันบ่มีหมองตอม
อืม
นายอันนี้
สั้นสั้นอย่าเฮ็ด น่ะ น่ะ
เราก็ได้ยินเสียงเห่ากัน เราก็ได้ยินเสียงเห่ากัน
แต่กูเอาข้าวให้กินห่อแนวกินให้กินไปบ่ายกินแต่ข้าวอีดอก
ไปบ่ายกินแต่แนวกิน
ไปว่าไปบ่ายกินแต่ข้าว เขาไปบ่ายกินแต่แนวกิน พอข้าวกองคือเก่า
ปาก
ว่าร้านนั้นเนาะ
มันละมันเถียงกิน
จริงๆ คือว่าไก่
เมื่อก่อนเขาขี่รถขึ้นมา ข้อยเว้านำนั่นยังมื่นตาอยู่ ข้อยขับไปเก็บผักบัวผ้าให้บ่าวมี ออกมา รับเรียบร้อย เขาออกมาแต่สวนน่ะ มันอยู่กับอีร้อยแม่มันย่างไว้ให้หน้า
อร่อย
อิหยัง
แล้วก็บ่ไปตามหมอจากวันสองเนาะ
พวกเขาดำชุดหน้าเขายังอยู่กลางหน้า
ดำนายังบ่ไหว เป็นแต่ยังดำบ่ไหว ไปกินแต่แห้งหมูบ่เอาได้
หักลงอยู่
มาลงถ่ายคลิปให้แม่แล้วขึ้นมา
เออเอาไปลง
ไปกินแต่แห้งหมูบ่เอา เหมือนดำบ่เป็นดำเป็น
อ้าวไม่ง่ายก็ยังบ่ไหวอยู่
บ่ไหว
โอ๊ย
เกาะเกาะเกาะอยู่นะ
ดึงแล้ว
แซ่บเลย
แต่มือไหนทำออกมันดำหน้าแต่เขาอยู่กับมันไหน
ลองมือหยุดมันเฮ้ยมือเอา
อยู่ก็มันใหญ่เนาะเรียกมันใหญ่เบิ่งมันใหญ่ มันสิป้าผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียว
แต่กะเฮาอยู่แต่น้ำไม่ใหญ่กะเฮาบ่ได้ดำนาเฮาจังดำนาบ่เป็นนะ
ผู้เฒ่าบ่ได้อยู่ผู้เดียวได้
สมว่าเฮาเลี้ยงมาใหญ่นะ
เพิ่นก็ได้บุญ
เมื่อกินฮอดมัน พระเจ้าอยู่เนาะ ไม่ใช่ไม่หรอก ก็คนดีคนเดียวเอา ไปนั่งถ่าดำหน้านะ
น้ำแกงนะ
คน
บ่ดำจ้ะบ่ดำเราขายเอ้ย
เราพาลูกหลาน
น้ำผัดแกงมันกินทับปุ๊บ น่ะมันจะปุ่งว่าเสือน แล้วพี่ว่าท้องโชนใช่ไหม
<laughs> กระโซน
มันก็โซนแล้วผม กลับมา เป็นแกงใหม่แกงกินเองบ่เป็น ต้มก็ถามไม่ใหญ่แล้ว ก็ซับเอา มาต้มไว้ช้าอย่างนั้น มาขาเบื่อไว้ อย่าเหตุกันนอกเด้อเด้อ
เอ้า กัดคอมันจัง
เขาแพง
กัดคอมัน กัดคอมัน กัดคอมันเลย <laughs> มันอยาก เห็นไหม สอบ
บ่ได้เห็ดเพชรพี่น้องเอ้ย
ถ้าอยาก
เผ็ดแต่พริกกระเพาะ
กินแบบ
ก็ต้องกินหนาเลยพี่น้องเด้อ
กินแต่อันเกียวๆมัน
สบายดี
คุณจุ้ยแม่งสุผู้สุคนจ้าสบายดี ขอบคุณถูกกำลังใจถูกคอมเมนต์คำที่ชมเด้อ